วัตถุประสงค์นะครับก็คือมาพบปะสะท้อนข้อคิดเห็นนะครับรับทราบว่า มีอะไรที่ติดขัดบ้างไหมติดขัดด้านกฎหมายหรือพี่น้องประชาชนสะท้อนข้อคิดเห็นโดยไม่ได้รับความเป็นธรรมในการดำรงชีพหรืออาชีพต่างๆหรือชีวิต นะครับเราก็จะนำสิ่งเหล่านั้นไปเป็นประเด็นนะครับที่จะประสานงานดำเนินการแก้ไขให้ถูกต้อง นะครับหรือบางประเด็น เป็นประเด็นในภาพรวมในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเราก็จะนำไปแก้ไขหรือว่าไปให้ถูกต้องตามกฎหมายหรืออะไรต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างว่าจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีมูลค่าในการผลิตทางGDP เนี่ยค่อนข้างสูงเป็นอันดับทราบว่าเป็นอันดับ2ของภาคเหนือนะครับก็น่ายินดีนะครับเป็นทั้งแหล่งธรรมชาติแหล่งท่องเที่ยวแหล่งมรดกโลกนะครับแหล่งผลผลิตทางการเกษตรนะครับนับว่ามีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในตัวนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวกำแพงเพชรด้วยนะครับจาก 4 ปีกว่าที่ผ่านมานะครับเราสรุปรวมในการดำเนินงานทั่วประเทศนะครับ ก็เราก็ จัดงาน 4 ปีแห่งความสำเร็จ ความสำเร็จนั่นก็คือว่าการลงพื้นที่เราได้ผล เพราะว่าประมาณ 28% นะครับใน100 เรื่องเนี่ย เป็นเรื่องที่สามารถแก้ไขได้แล้วก็ดำเนินการให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับความพึงพอใจนะครับอีกส่วนที่เหลือเนี่ยก็เป็นห่วงของการที่เราแจ้งไปยังหน่วยงานหรือหน่วย ภาคเอกชนอะไรช่วยกันแก้ไขนะครับก็อยู่ในระหว่างดำเนินการแต่บางเรื่องก็ไม่สามารถดำเนินการได้เราจะแจ้งต่อพี่น้องประชาชนหรือกลุ่มชุมชนเหล่านั้นว่า ไม่ได้เพราะอะไรก็ส่วนใหญ่จะติดขัดเรื่องกฎหมายแหละครับนะครับก็ถามว่าสำเร็จไหมผมคิดว่าสำเร็จนะครับที่มีโครงการนี้ ถ้าไม่มีโครงการนี้อะไรก็ จะไม่เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนเลยนะครับดังนั้นใน 28% 4 ปีกว่าที่ผ่านมานี้นะครับหลายร้อยเรื่องได้รับการแก้ไข ก็ต้องขอขอบคุณฝ่ายบริหารนะครับก็คือผู้นำรัฐบาล นะครับรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ในส่วนราชการก็ตั้งแต่ปลัดกระทรวงลงมาจนถึง ในส่วนภูมิภาคก็ผู้ว่าราชการทุกจังหวัดนะครับไปที่ไหนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี